かないわ、いやいや、ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの、つまらないでしょ。
เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วในช่องกะเกินทีวีนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหา buff พิเศษจาก โซเมตกันนะครับผม แล้วก็จะมาบอกว่าการสุ่ม buff ไอ้เนี้ยมันจะได้อะไรบ้างและความสามารถมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามผมไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะครับ อาจจะงงว่า ไอ้ buff โซเมตนะมันคืออะไรนะครับ ผมก็จะมาบอกนะครับ แล้วก็มันหายังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ หายังไงนะครับ ก็คือ คลิปที่ผมทำก่อนหน้านี้ให้ท่านผู้ชมย้อนไปดูนะครับ คือวิธีการหานะครับ คือวิธีการหาไอ้ buff เจ้านี้นะครับซึ่ง ไอ้ buff เนี้ยพอได้มามันทำอะไรได้นะครับท่านผู้ชมสังเกตดูไหมครับ ว่าผมได้ไอ้ผลไม้ไอ้สาบานมา ก็คือไอ้หลังใช้จะสุ่มผลเอฟเฟกต์หนึ่งอย่าง ซึ่งผลเอฟเฟกต์คืออะไรท่านผู้ชมอาจ จะงงนะครับซึ่งผลเอฟเฟกต์นะผมจะมาใช้ให้ดูนะครับ ซึ่ง ท่านผู้ชมบางคนอาจจะว่ามันสุ่มแล้วมันจะมีแบบมันจะสุ่มแล้วจะสุ่มได้เอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งสุ่มเอฟเฟกต์ก็คือนี่นะครับ มันจะเพิ่ม buff นี่นะครับ เพิ่ม buff ไอ้ตรงนี้ครับ ส่วนคลิป ไอ้เพิ่ม buff นะครับ ผมได้สอนไปเลยนะครับ ว่าล้าง buff ยังไงเพิ่ม buff ยังไงนะครับผม ส่วนไอ้ buff บางอันนะท่านผู้ชมไปหาดูจากช่องอื่นได้เลยนะครับ ก็ผมจะไม่พยายามทำ คลิปซ้ำกับคนอื่นนะครับผม ดูนะครับท่านผู้ชม ส่วนในคลิปไอ้พวกเพิ่มโอกาส drop นะผมได้ทำแล้วท่านผู้ชมสามารถดูจากช่องผมได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนี่นะครับ ผมจะมาส่งให้ดูนะครับ ว่าได้อะไรบ้าง กดไปครับ10 ครั้งครับรัวๆชึบ นี่นะครับ buff ที่ท่านผู้ชมจะได้คืออันนี้นะครับ บางอันผมอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะมาดูว่าได้อะไรบ้างนะครับ อันสีเขียวนี่คือครับ ผลสาบานย้ำนะครับ มันจะเพิ่มค่าย้ำบวก300นะครับ แล้วก็ผลอะไรนะ ผลสาบานโจมตี มันจะเพิ่มพลังโจมตี พลังกายภาพ300 แล้วก็เวท300นะครับ ส่วนผล critical นะครับ เพิ่มคิ300บวก300นะครับ แล้วก็ผลสาบาน CD ก็คือย่อมาจากพวก cooldown ครับ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะ มีคำถามบางคนอาจจะมีถามว่าบวก300มันบวกนิดเดียวเองอะ ย้ำนะท่านผู้ชมนะ คำว่าบวก300มันบวกไอ้มันบวกย่อยของ status นะ ท่านผู้ชมบางคนที่เคยเล่นแบบเกม MMORPG แบบ ย้อนยุคมาท่านผู้ชมจะรู้นะครับบวก status 300ย่อยคืออะไรนะครับ มันไม่ใช่ status รวมหมดเลยนะครับไอ้พวกนี้นะครับ ซึ่งพอท่านผู้ชมยิ่งพลังโจมตีมากนะครับท่านผู้ชมลงดัน หรือลงแบบ อะไรต่างๆพวก PVP อาจจะได้เปรียบมากนะครับท่านผู้ชมซึ่งไอ้พวกถ้าท่านผู้ชมใช้นะครับผมบอกเลยนะ ก็คือ สมมุตินะท่านผู้ชมลง PVP แบบ 1-1 กับคนอื่นนะแบบท่านผู้ชมใช้นะแบบโอ้โหโอกาสชนะสูงมากแล้วก็ถ้าเผื่อท่านผู้ชมลงไอ้พวก ประลองเซิร์ฟมาแบบสุดจัดนะท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมบางคนก็จะคิดว่าพี่ๆครับแล้วถ้ามันใช้รวมกันมันจะใช้ได้ไหมครับไอ้ผลเนี้ยโอเคนะครับผมจะมาใช้ให้ดูนะครับ ว่ามันจะใช้ได้รวมกันหรือผลมันจะทับซ้อนกัน ไหมครับผมจะใช้อันแรกนะครับผลย้ำเป็นจำนวน1อันนะครับมาดูกัน นี่ครับ ผลนี่ครับ ย้ำเพิ่ม300แต้มนะครับเป็นจำนวน1ชั่วโมงนะครับแต่ที่จริงมันเป็น2ชั่วโมงนะครับท่านผู้ชม อย่างมันเขียนไว้แต่ไม่รู้เกมอะไรมันเขียนว่า1ชั่วโมงน่าจะเป็น1ชั่วโมง59วินะ1ชั่วโมง59นาทีน่าจะใช่นะครับ ต่อมานะครับผลCD นะ น่าจะคูลดาวน์นะครับ กดใช้ปุ๊บ ต่อมานะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นสังเกตไหมเพิ่มบัฟอย่างเยอะนะครับท่านผู้ชมนี่นะ ต่อมาครับ เป็นผลโจมตีนะครับ ชึบ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่นะเพิ่มอย่างเยอะนะครับ เผื่อท่านผู้ชมมือใหม่ว่าพี่ๆครับดู buff ยังไงนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่โปรไฟล์นะครับ ให้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างแล้วก็กด คำว่า BUFF นะครับแปลว่า buff นะครับ แล้วก็ดูความสามารถมันแต่ละอย่างได้นะครับผม นี่นะครับ ผมขออนุญาตแคปรูปหน้าจอไว้กันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม